Neuro P Talk นะครับล่าสุดก็เป็น episode ที่ 19 นะครับนะฮะก็ประเด็นที่จะมาพูดวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความกังวลนะครับกับการทำจิตบำบัดเพื่อปรับความคิดนะครับ ก็การคิดนะครับคิดไม่ตกหรือวิตกนะครับจริงๆมันก็เป็นภาวะปกติของสมองนะครับซึ่งเกิดได้นะครับนะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องที่เราคิดหรือวิตกเนี่ยนะครับมันหนักหนาสาหัสนะครับหรือมากเกินไปนะครับมันก็จะกลายเป็นวิตกกังวลแล้วก็ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะกลายเป็นโรคได้นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับ การที่เราจะระบุว่ามันเป็นโรคเนี่ยนะครับก็ต้องมีระยะเวลานานสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งในเกณฑ์วินิจฉัยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเอาอย่างน้อย6เดือนนะครับนะฮะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราก็อาจจะคิดแล้วก็ตกได้ภายในเดือนหรือ3เดือนนะครับนะฮะซึ่งความคิดนั้นเนี่ยก็จะยากต่อการที่จะควบคุมหรือยับยั้งไม่ให้มันคิดนะครับนะฮะซึ่งก็อย่างที่เข้าใจอาจจะเป็นเรื่องที่สลักสำคัญแล้วก็มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตนะครับหรือว่าคนที่เรารักนะครับกลัวที่จะสูญเสียบางอย่างไปเงี้ยนะก็จะคิดเยอะนิดหนึ่งนะครับนะฮะ โดยถ้าจะระบุว่าเป็นโรควิตกกังวลเนี่ยก็คือจะต้องมีอาการตอบสนองเนี่ยอย่างน้อย3ใน6อย่างนะครับนะฮะเช่นก็อาจจะมีอาการกระสับกระส่ายนะครับอ่อนเพลียอ่อนล้าง่ายนะครับนะฮะไม่มีสมาธินะครับหงุดหงิดฉุนเฉียวนะครับมีอาการปวดกล้ามเนื้อหรือปวดศีรษะนะครับมึนศีรษะนะครับ หรือมีความผิดปกติ ของการนอนหลับนะครับนะฮะซึ่งอาการดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มีเยอะจนมีผลกระทบกับการดำเนินชีวิตปกติทั่วไปนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากการเจ็บป่วยทางกายหรือโรคผิดปกติของสมองอื่นๆนะครับนะฮะรวมถึงไม่ได้เกิดจากการใช้ยาหรือว่าสารเสพติดใดๆนะครับนะฮะ ซึ่งการวิตกกังวลที่มันมากเกินไปเนี่ยนะครับทางทฤษฎีจิตวิเคราะห์เนี่ยก็เชื่อว่าการวิตกกังวลเนี่ยเป็นผลของการขัดแย้งนะครับของจิตใต้สำนึกนะครับซึ่งไม่ได้ถูกแก้ไขนะครับนะก็คือเอาง่ายๆคือเป็นความคิดที่ คิดไม่ตกแล้วก็สมองไม่สามารถที่จะ ขจัดความคิดนี้หรือว่า ลืมไปได้นะครับนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะสัมพันธ์กับการที่เรากลัวที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะครับนะฮะ ถ้าเป็นทฤษฎีการรับรู้หรือพฤติกรรมเนี่ยก็เชื่อว่าการรับรู้ที่ ผิดนะครับหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะทนต่อการเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนได้นะครับนะฮะซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรือรู้สึกว่าเราควบคุมไม่ได้นะครับนะจะทำให้การที่เรา เป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือจะทำให้เรามีความคิดที่มันคิดไม่ตกสักทีหรือว่าไม่สามารถที่จะ move on หรือว่าลืมมันไปได้นะครับ ปัจจัยนะครับคือจริงๆการที่เราคนหนึ่งเนี่ยจะเป็น คนที่วิตกกังวลง่ายนะครับหรือฮะก็มันคงจะเป็นในแง่ของหลายๆปัจจัยนะครับนะฮะซึ่งก็ตั้งแต่อันแรกเลยนะครับก็คือในบางคนเนี่ยนะครับนะฮะพันธุกรรมเนี่ยนะครับจะทำให้มีการตอบสนองต่อนะครับเรื่องราวนะครับหรือสิ่งแวดล้อมที่กระทบเนี่ยอาจจะมีการตอบสนองที่มันมากเกินเหตุนะครับพวกนี้ก็เชื่อว่ามันมีการที่ สมองเนี่ยครับตัวรับสารสื่อประสาทเนี่ยนะครับอาจจะมีความไวนะครับต่อการตอบสนองต่อความเครียดนะครับมากกว่าคนปกตินะครับนะฮะก็จะว่าไปในเชิงว่าสารสื่อประสาทแปรปรวนหรือว่าตัวรับสารสื่อประสาทเนี่ยมันทำงานผิดปกติหรือมากเกินไปนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะชัดเจนจากการศึกษาที่ส่วนใหญ่คนที่เป็นฝาแฝดนะครับนะหรือว่าญาติสายตรงเนี่ยนะครับมีโรคนี้ก็จะ มีภาวะเนี่ยนะครับก็จะพบได้มากกว่านะครับในกลุ่มประชากรทั่วๆไปนะครับนะฮะ อันต่อมานะครับก็ การศึกษาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็จะพบว่าคนที่มี ความโรควิตกกังวลเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมี ยีนที่สามารถระบุความเสี่ยงได้นะครับนะฮะก็มีหลายตัวนะครับนะเช่น 5-HTT นะครับนะฮะ 5-HT1A นะครับแล้วก็ MAOA นะครับแล้วก็ การที่มี ยีนที่ทำให้ สารสื่อประสาทนะครับใน BDNF เนี่ย นะครับผิดปกติไปนะครับก็จะทำให้มีความคิดวิตกกังวลได้ง่ายนะครับนะฮะ การทำงานของ สมองนะครับนะไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อสมองเองนะครับหรือว่าสารสื่อประสาทที่ผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นสารสื่อประสาทชนิดที่ ยับยั้งนะครับเช่น กาบานะครับลดลงนะครับนะฮะสารสื่อประสาทนอร์เอพิเนฟรินหรือว่าซีโรโทนินเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับพวกนี้ก็จะทำให้วงจรการคิดเนี่ยนะครับเกิดความผิดปกติไปนะครับนะฮะแล้วก็ มีความเชื่อมโยงของสมองบริเวณต่างๆนะครับเกิดเป็นวงจรนะครับซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวถึงต่อไปนะครับมากขึ้นกว่าปกติเนี่ยนะครับจะทำให้ ลูปของความคิดที่มันวนอยู่ในสมองเนี่ยนะครับมัน ไม่สามารถที่จะยับยั้งได้ง่ายนะครับนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็โซเชียลนะครับก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีผลต่อความคิดของเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าการที่เรา มีการเปรียบเทียบนะครับหรือว่ายึดติดอะไรบางอย่างนะครับนะฮะก็จะทำให้ยิ่งมีความคิดที่ วิตกกังวลได้ง่ายนะครับนะฮะ Family Background นะครับนะฮะก็ ครอบครัวนะครับนะฮะ ที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กนะครับก็จะมีผลกระทบต่อ ความคิดนะครับหรือว่าทัศนคติของเราเมื่อเราโตขึ้นนะครับนะฮะ รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆในแต่ละคนนะครับนะว่าก็ มีความยึดติดต่อสิ่งต่างๆนะครับมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่การเรียนรู้นะครับ ปัจจุบันนะครับก็การวิตกกังวลนะครับมันก็จะเป็นวงจรที่ ทำงานผิดปกติของสมองนะครับโอเคถ้ามันมากเกินไปนะครับนะว่าสมองเนี่ยจะเป็นตัวกรองนะครับสิ่งเร้าต่างๆนะครับแล้วก็ เชื่อมโยงนะครับกับประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาในอดีตนะครับว่าจะสมองส่วนหน้าเนี่ยนะครับจะเลือกที่จะยับยั้งนะครับหรือว่ากระตุ้นให้มีการตอบสนองนะครับในรูปแบบไหนนะครับนะฮะซึ่ง ถ้าสมองส่วนหน้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะยับยั้งได้ดีนะครับก็มันก็จะเกิด ก็คือคิดได้นะครับยับยั้งเนี่ยก็คืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือคิดได้คิดตกนะครับมันก็จะเกิดความคิดที่ ไม่ได้เป็นวงจรที่มันคิดไม่ตกนะครับกลับกันในคนที่มี ตัวรับสารสื่อประสาทหรือว่าสารสื่อประสาทเนี่ยมันรวนไปนะครับนะฮะก็จะทำให้เกิดวงจรที่มีการเชื่อมโยงระหว่างสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนชั้นลึกเนี่ยนะครับทำให้ ความคิดตรงนี้นะครับมันมีการที่ เพิ่มเป็นวงจรที่อาจจะทำให้ ไม่สามารถที่จะคิดหรือว่ายับยั้งความคิดที่มันกระตุ้นได้นะครับนะอย่างไรก็ตามก็คือสมองส่วนต่างๆมันก็จะมีการเชื่อมโยงนะครับทำให้มีการเกิดการตอบสนองต่ออารมณ์นะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเชื่อมกับสมองส่วนอะมิกดาลาหรือว่า ต่อมใต้สมองนะครับไฮโปทาลามัสซึ่งทำให้ นะครับการคิดต่างๆเนี่ยนะครับมีผลต่อการตอบสนองของอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมต่างๆผ่านระบบสารสื่อประสาทแล้วก็ฮอร์โมน นี้ในการศึกษาล่าสุดนะครับปี 2019 นะครับซึ่ง ปกติการศึกษาเชิงสรีระอย่างละเอียดเนี่ยนะครับเราก็จะใช้นะครับโมเดลนะครับเป็นสัตว์ทดลองนะครับนะฮะซึ่ง หนูเนี่ยก็มักจะเป็นตัวที่รับศึกหนักไปนะครับนะฮะซึ่ง การทดลองเนี่ยนะครับก็ ทำทางนะครับแล้วก็มีการเปิดปิดไฟนะครับให้หนูนะครับนะฮะซึ่งเขาก็พบว่าในหนูที่ ถูกกระตุ้นแล้วก็ทำให้เกิดความกังวลเนี่ยนะครับนะฮะมันจะเกิดวงจรนะครับเชื่อมโยงระหว่างสมองส่วน ที่ควบคุมเกี่ยวกับความจำนะครับหรือว่า ฮิปโปแคมปัสนะครับนะฮะมีการเชื่อมโยงกับสมองส่วนไฮโปทาลามัสนะครับหรือต่อมใต้สมองโดยตรงนะครับทำให้ความจำนะครับนะกระตุ้นให้เกิดความจำที่หรือประสบการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับนะฮะทำให้เกิดการกระตุ้นนะครับต่อมใต้สมองได้โดยตรงนะครับหลังจากที่หนูมีความกังวลมาแล้วระยะหนึ่งนะครับนะฮะซึ่งก็อันนี้มันจะบอกว่าคนที่ยิ่งมีความวิตกกังวลเนี่ยมากขึ้นนะครับสมองมันก็จะมีการเชื่อมโยงนะครับระหว่างสมองส่วนต่างๆทำให้ ไม่สามารถที่จะตัดวงจรความคิดได้หรือว่ายิ่ง เป็นเยอะขึ้นเนี่ยนะครับความวิตกกังวลเนี่ยมันก็จะมาง่ายขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง การวิตกกังวลเนี่ยในความคิดที่คิดไม่ตกเนี่ยในแต่ละคนนะครับนะฮะอย่างที่บอกมันก็จะมีตั้งแต่ว่าพอมีเรื่องคิดมาปุ๊บโอเคจัดการได้คิดตกจบไปนะครับนะฮะจัดการไม่ได้คิดไม่ตกนะครับไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับนะฮะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะจัดการไม่ได้นะครับก็อาจจะ เลี่ยงไปนะครับโดยมีอย่างอื่นหรือว่าใช้ประสบการณ์อย่างอื่นเนี่ยมาแทนนะครับหรือว่าในบางคนก็อาจจะ เก็บกดไว้นะครับอาจจะไม่ได้ลืมแต่ว่าเก็บกดไว้อันนี้แต่ละคนมันก็จะมีการตอบสนองแตกต่างกันนะครับ ทีนี้นะครับก็จนมาถึง ช่วงหนึ่งนะครับนะฮะก็มนุษย์เราก็มีการศึกษาเกี่ยวกับภาวะสมองหรือว่าจิตนะครับมาอย่างเรื่อยๆนะครับจนมาถึงนักจิตคนหนึ่งนะครับชื่ออารอนเทมกินเบกนะครับนะฮะก็เป็นจิตแพทย์ชาวอเมริกานะครับนะฮะซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะครับนะฮะซึ่งก็ เป็นอาจารย์นะครับทางจิตแพทย์นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัย เพนซิลเวเนียนะครับนะฮะซึ่งก็ เป็นบิดาของการทำจิตบำบัดนะครับแบบปรับความคิดนะครับหรือว่าเรียกว่า Cognitive Behavioral Therapy นะครับหรือว่า CBT ซึ่งจิตบำบัดแบบปรับความคิดนะครับหรือ CBT เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับการรับรู้ที่บิดเบือนไปนะครับแล้วก็ความเชื่อที่อาจจะผิดไปนะครับในช่วงที่ประสบ เหตุนั้นนะครับนะฮะซึ่งก็ จะเพื่อที่จะปรับความคิดนะครับแล้วก็ ปรับความเชื่อให้เกิดความคิดมุมมองใหม่ๆนะครับนะฮะโดย มีการผสมผสานนะครับระหว่างการที่ใช้ทฤษฎีพฤติกรรมนิยมนะครับแล้วก็พฤติกรรมการเรียนรู้ทางปัญญานะครับนะฮะมาช่วยในการ ปรับความคิดช่วงที่มันผิดปกติไปแล้วก็เมื่อปรับความคิดได้เนี่ยนะครับการตอบสนองของอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมนะครับแล้วก็รวมถึง การแสดงออกทางกายเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับนะฮะ ตัวอย่างนะครับเช่นบางทีเราทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะครับจะเป็นเรื่องบ้างไม่เป็นเรื่องบ้างนะครับนะฮะ ก็ จะมีการที่เราจะต้องคิดวิเคราะห์อารมณ์ตัวเองนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยโอเคเรา กังวลว่าจะมีปัญหาตามมาเนี่ยนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับเช่น 70% เรากังวลเยอะนะครับเราไม่ได้โกรธนะครับหรือโกรธนิดหน่อยนะครับอาจจะเศร้านิดหน่อยทำไมมันต้องทะเลาะกันด้วยอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ ซึ่ง ความคิดอัตโนมัติเนี่ยหลังจากที่เราคิดได้นะครับนะไม่นับช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับเราก็จะมานั่งคิดว่า ฉันถูกฉันผิดนะครับนะฮะถ้าฉันถูกเนี่ยโอเคเลิกคุยไปเลยไหมนะครับคนคนนี้นะครับมันไม่ได้จริงนะครับมันความเห็นทัศนคติไม่ตรงกันหรือเขาผิดแน่ๆเนี่ย 70-80% ว่ากันไปนะครับนะฮะ หรือจริงๆเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าฉันผิดเองฉันพลาดเองที่แบบ ทำไมไปพูดอย่างนั้นไปใช้อารมณ์แบบนั้นนะครับนะฮะหรือว่าเราก็เร็วไปหน่อยนะครับมา ไม่คิดให้รอบคอบก่อนอะไรเงี้ยนะครับนะฮะก็ตีมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะ ซึ่ง การทำจิตบำบัดแบบปรับความคิดเนี่ยนะครับก็ มีการทบทวนนะครับความคิดที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับ รวมถึงช่วงปัจจุบันด้วยนะครับว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะครับเช่นสมมติว่าฉันถูกนะครับนะก็ ลองฝึกปรับให้คิดว่าฉันมีเหตุผลนะครับดังนี้นะครับฉันควรที่จะไปอธิบายเหตุผลแบบนี้แบบนี้นะครับเพื่อให้เขาเข้าใจเราว่าไอ้ตอนนั้นเราคิดยังไงอยู่นะครับหรือว่า จริงๆถ้าผิดใจกันจริงๆนะครับเพราะว่าต่างคนต่างถูกง่ายๆแค่50-50นะครับก็ อาจจะ ต้องหาคนที่มาช่วยพูดช่วยคุยหรือเปล่านะครับนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ เป็นคนที่พูด เก่งพูดง่ายนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าฉันผิดเนี่ยนะครับ ก็จะต้องหาวิธีขอโทษนะครับหรือว่าจะให้คนที่ ช่วยพูดนะครับประสานนะครับความสัมพันธ์กันอย่างไรดีนะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกปรับความคิดที่ เกิดจากเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับว่า ช่วงที่เกิดเหตุการณ์กับช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่ง ถ้าปรับความคิดใหม่ได้แล้วก็เข้าใจตัวเองนะครับนะฮะเรื่องของความกังวลเนี่ยก็อาจจะลดลงนะครับ โกรธลดลงนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เศร้าแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เดินเชิดเงินกู้นะครับนะฮะกู้แล้วโดนเชิดไปนะครับโอ้โหกังวลปรี๊ดเลยนะครับนะโกรธด้วย นะครับก็ตามได้ไม่ได้นะครับตามไม่ได้หรือว่าไม่มีไม่จ่ายนะครับนะฮะ หรือว่า มาคิดอีกทีโอ้โหกลายเป็นโทษตัวเองนะครับฉันผิดไม่น่าจะ ให้กู้ให้ยืมเลยอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ ลองมาคิดใหม่นะครับก็ลองจะพยายามพูดไกล่เกลี่ยนะครับนะฮะให้คนอื่นลองช่วยนะครับนะฮะถ้าไม่ได้แล้วก็ทำใจนะครับนะฮะหาอย่างอื่นชดเชยนะครับ หาสิ่งเบี่ยงเบนต่างๆนะครับอันนี้เราต้องกลับมา ลองไล่ดูว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีความคิดอะไรบ้างนะครับอันไหนที่ ตัดได้ก็ตัดนะครับอันไหนตัดไม่ได้ก็ต้องลองคิดดูว่าจะหาทางช่วยยังไงนะครับมันก็จะช่วยลดความกังวลลดความโกรธนะครับหรือว่าเสียเงินเยอะอาจจะเศร้าอยู่อะไรนี้ก็ ต้องหา ดูซิว่าเราจะหาทางแก้ไขยังไงนะครับ อันนี้อย่างก็ที่เข้าใจบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับนะบางเรื่องก็อาจจะยากนะครับเช่นการสูญเสียอะไรบางอย่างนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะคิดไม่ตกได้ง่ายๆนะครับฉะนั้นแต่อย่างไรก็ตามการหมั่นทบทวนเรื่องของอารมณ์หรือว่าความกังวลของตัวเองนะครับแล้วก็ ฝึกปรับความคิดว่า คิดจะทำยังไงนะครับนะหรือบางคนอาจจะใช้วิธีคิดไปก่อนนะครับมันก็จะช่วยลดเรื่องของความกังวลได้นะครับ อันนี้เนี่ยบางครั้งเราก็จะเห็นว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่อาจจะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าบางคนเนี่ยจะมี หลายเรื่องประกอบกันนะครับนะทั้งเพื่อนร่วมงานนะครับเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องเงินนะครับเรื่องครอบครัวนะครับเรื่อง การ ปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้นะครับนาย A นาย B ยิ่งมีคนเยอะยิ่งทำงานเยอะนะครับก็จะมีเรื่องกังวลเยอะนะครับแล้วก็เรื่องพวกนี้นะครับถ้าเรา คิดไม่ตกหลายเรื่องเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งทำให้สมองเราเนี่ยนะครับ นะฮะ รวนนะครับนะฮะเกิดระบบทางเชื่อมโยงของเนื้อสมองส่วนต่างๆแล้วก็เป็นวงจรที่มันคิดไม่จบไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้น เราก็ต้องมาฝึกคิดให้จบเป็นเรื่องๆนะครับว่าเรื่องนี้เอายังไงทำยังไงแล้วก็ มันทบทวนดูความคิดว่าตอนนี้เรามีความกังวลนะครับหรืออารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์เศร้าเนี่ยนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับใคร จะเป็นคนที่ ช่วยเราระบายได้ในบางเรื่องนะครับพูดคุยกับ นะครับไม่จะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับญาติที่สนิทนะครับ รวมถึงหมอนักจิตเองนะครับนะฮะก็จะช่วยลดเรื่องกังวลไปได้ทีละเรื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ หลายเรื่องเกินเนี่ยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายมันก็ ทำให้สมองเรารวนนะครับพูดง่ายๆนะครับนะ โอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับนะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม